สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง มื้อนี้พามาเบิ่งสถานที่ตั้งเวทีค่ะ นี่สาสองหน่วยน้ำสิเต็มแล้ว เพียลานปูนบักอย่างกว้างครับพี่น้อง <coughs> ก็จะตั้งเวทีฝั่งนี้นะคะ เหมือนเดิม นี่เป็นลานปูน เจมส์อภิชัย หนึ่งสองสาม คุณพี่น้องรถจัวภาพเราก็ยกขึ้นได้ เดี๋ยวภาพเบื้องนี้ก่อน จะพาเข้าไปเบื้องข้างใน อัน <coughs> ในบ้านมีงานขาวดำ เสียงออกมาฮอดพี่ สถานที่ โอ้ย กว้างขวางหลาย ลานปูนบักอย่างดี เจ็ดตุลาคมนี้ค่ะ บ่จืดแล้วครับพี่น้อง เปิดปิดฤดูกาลอยู่นี่ได้เลย สบายมาก ค่ะ กว้างขวาง ลานปูนอย่างดี อันนี้ไปสืบเสาะสืบ สอบถาม สืบว่าซั่น สอบถามจากแม่ติ๋มมาแล้ว ว่าหมดไปสองล้านนะคะ สำหรับเทปูนตรงนี้นะคะ นี่ หนึ่ง สอง หกคูณสิบสอง นี่ช่องแบบนี้หกช่องนี่ ช่องใหญ่ๆนี่ แถวยาวหก แถวตรงสิบสอง <coughs> หมดไปสิบสองล้าน ที่แรกเพิ่นเทบ่เต็ม เพิ่นเทฮอดนี่ นี่ ฮอดหม้องดำดำนี่ เทฮอดนี่ เทฮอดนี่แล้วบัดทีนี้ เอ่อ เพียตั้งร้านตั้งอิหยังแล้วบัดทีนี้ คือแบบว่าพอดี พอดีกับเวที เพิ่นเลยว่าปีหน้าเพิ่นค่อยสิเทอีก บัดทีนี้เอาไปเอามาพี่น้องขา รอปีหน้าบ่ได้ เพราะว่า ฝนก็เป็นคือสิตก ย้านมันจื้น เทไปเต็มเลยค่ะ เบิ่ง เทไปเต็มเลย สะดวกสบาย สะดวกสบาย มันน่าซีด <laughs> ไปอิหยังมาแก่ขึ้นแก่ลงอยู่แท้
มันเฮ็ดงานอยู่ว่าสิมาเชื่อมเฮ็ด ตัดเหล็กเฮ็ด
คือบ่เฮ็ด
มันเฮ็ดงานอยู่ก็เลยว่าเออให้เพิ่นแล้วก่อนมื้อแลง
อ๋อ ป๊าด สติกเกอร์ใหม่ มายืนยิ้มแฉ่งแหย่งหยังอยู่นี่พ่อ พู้น สติกเกอร์ใหม่ นี่เพิ่นซีลอยู่นี่เลย มาซีลที่บ้านเลยค่ะ เหล็กแดงในตำนาน เหล็กแดงกำลังทาสี อันนี้เป็นข้างรถนะคะ ทุกแผนกต่างเร่ง เหล็กแดง อันนี้เพิ่ม อันนี้น่าสิเป็นเหล็กแดงร้านพระหรือเปล่า คันบ่ร้านพระก็น่าสิเป็นเพิ่มหม้องแคตวอล์กออกมา แต่อันนี้ แต่เหล็กแดงรุ่นเก่านี่คือแบบว่าบักอย่างหนักอะพี่น้อง เหล็กตัน แท็กซี่ อันนี้รถบัสนะคะ รถยี่สิบคันปีนี้ อันนี้รถจอ พับแล้วก็ยกขึ้นแบบไฮดรอลิก พี่น้องเบิ่งระบบไฮดรอลิก อ่ะ เห็นบ่ ไฮดรอลิกนะคะ ยามนั้นเพิ่นก็สิเอาโช้คลงตั้ง เพิ่นก็สิยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จอบ่ได้เดะ อยู่ทางใต้ก็จอ ทางเทิงก็จอ รถจอ นี่ร้านพระ จอ คือจอคือใหญ่มากนะคะ เท่า เท่ารถหนึ่งคันเลย ใหญ่คักอีหลี แล้วบัดทีนี้คือแบบว่าบัดยามพระมันกระโทกขึ้นไปก็คือประมาณ อ่า น่าสิสูงส่ำ ส่ำรถนี้ได้ สูงส่ำรถนี้ได้นะคะ ในความเป็นจอ อันนี้ก็รถบัส รถบัส พี่น้อง มาเด้อ เจ็ดตุลาคมนี้
เจ็ดตุลาคมนี้นะคะ เปิดฤดูกาลหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ สถานที่กว้างขวาง
ปลอดฝนแน่นอน มื้อนั้นหวา มื้อนี้หวา แต่ว่ามื้อนั้นบ่แน่ เอารอลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด ฝนสิรำรึบ่รำ แต่ว่าคันรำก็บ่ต้องย้าน เพราะว่าบ่เป็นขี้ตมแน่นอนนะคะ เพราะว่าเทปูนให้เบิดแล้ว ครับ หกสิบปีระเบียบวาทะศิลป์ พาพี่น้องเบิ่งเบื้องหลัง ก็สิน้อยแหน่ที่คนบ่ค่อยมาถ่ายโซนทางนี้นะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานของผู้อยู่เบื้องหลังแหน่ ผู้อยู่เบื้องหน้าแหน่ เมื่อย